Back to school, back to school, back to school, back to school. We're going back to school, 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 back to school.
ดู
ไปตอนเช้า ไปขึ้นไป มันสาย มีเรื่อง จะกินอะไรตอนเช้าไปไป
คือไส้กรอก
โอ้ย
คิดถึงเพื่อน อยากไปโรงเรียน ลาออกซะลูก
ไม่ถ่ายคลิปนี้
ไหนคะ โอเค อะไร อะไรอีก ยัง อะไรนะ อะไรยังยัง อย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวรีบเอามันจ่ายแล้วจะไปโรงเรียนอีก นมเออเอาเอานม มีนมช็อกโกแลตกับนมชมพู อ๋อย่าย่าเห็นยินว่าย่าเขียวสุด
คือกัน
กี่ก็หยิบพอแล้วลูกมันกระเป๋ามันยังไม่ได้ใส่ น่ะ นะ พอลูกบอกว่า ค่ะ
แมคโดนัลด์ซื้อไอ้ไปกินแล้วก็กินบ่ได้
อร่อยมาก อร่อยรู้จักว่าเขามารีวิว
뛰어들었어 점점점점점 So lovely day, so lovely. Our day with you so lovely. Do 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 do. Spell L O V E L E E.
เก็บเงินเนาะ ตาโตยัง สื่นยัง สื่นแล้วนะ
ชื่อแล้วเหรอ <laughs> สื่อแล้วเหรอ
It's so lovely to see you standing there. 'Cause you're so lovely.
อ่า let's go.
It's so lovely.
เอาไปกองแล้วลูก
หนูบอกยายทุกครั้งเลย
เป็นสิว
ตอนที่ข้าววันตอนที่อยู่เกาะช้างวันแรกอ่ะหนูก็ถามอ่ะ
ถามว่า กล้องใหม่
ตุ่มอะไร
ว้าย อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นสิวค่ะ
เป็นสิว สิว
เป็นฟิว
สิว
เป็นสิวสิวเฉาเหรอ ฮะ
เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มยุง ยุงอะไรไปกัดปากคน ฮะ ยุงประเภทไหนอ่ะ
ป๊าป๊านั่งสิ
ป๊าป๊านั่งสิ
นั่งดีๆมันเห็นกิบปี้หมด
นั่งสินั่ง พูดก็ยังไม่ชัดเลย
เพลง
เขาเป็นอะไรพูดไปชัด เขาพูดไปลังไง
โรงเรียน
โยงเยียน
เขาไม่ผ่านลิ้นอะ
<laughs> ถ้าหนูพูดหนูจะพูดว่ายังไงอะ
ทำ โรงเรียน
เบย
วันนี้คุณครูถามไหมไปเที่ยวไหนมามีใครไปเที่ยวไหนมาบ้างปิดเทอม
ไม่ค่ะบางแสนหาพ่อ
ไปฟังแสงหาพ่อเท่าไหร่คะ มาก่อน โอ้จ้ะ ค่ะ เรา เราเย็นตาโฟกัน อันนี้คือเมนูแรก
โอ้โห โอ้โห
ดีให้กินน้ำก็ได้ตรงเนี้ยสองเฉยเลย ค่ะเป็นร้อยห้าสิบ โอ้ยทำไงไม่มีตังค์จ่าย วิ่งถามหาเพื่อนมันอยู่ โคสันมอนเลยลูก เออ
เขาบอกว่ามาซื้อร้านเพื่อนหน่อยใช่ไหมครับ
จ้า
ครับ
อามูจะเปิดประตูให้ค่ะ ป้าเปิดรถสิ ไม่รู้เรื่องเลย อ่า ไป อย่าบ่นร้ายเป็นเด็กน่ะ อุ้ยอย่านั่ง
อะไรคะ
สวัสดีค่ะน่ารักจังเลยลูก
สวัสดีค่ะ
เออ หมายเลขสิบเอ็ดใส่ สิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสิบอะไรสิบแปด
แปด
แต่ใส่ตรงนี้เซ็งใส่ตรงนี้ ทีนี้เพราะฉะนั้นหรือสิบแปดมากกว่าสิบเอ็ดโอเคถูกต้องอันนี้เลขอะไรสิบสี่กับสิบ อันนี้เหมือนกันเนี่ยลูกอ่ะอันนี้ทำเหมือนกัน
ไม่เหมือน
สิบเก้ากับสิบหกอันไหน สิบเก้ากับสิบหกเธอตอบว่าอะไรมากอะไรมากเธอตอบน้อยกว่าหรือมากกว่า
มากกว่า
อ่าสิบเก้ามากกว่า เขียนดีๆตัวหนังสือน่ะไม่ใช่นี่คำว่ามากกว่ามอากอมากตัวหนังสือเขียนดีๆสวยๆสิ
ไม่ต้องรีบลูกใจเย็น
ไม่รู้จะรีบไปไหนรีบเขียนอะไรนักหนา
น้อยเหรอ
มากกว่าสิบหก
โถเอ้ยแค่นี้ก็ไม่ได้ เธออย่าให้ฉันต้องได้บอกนะข้าวหอม